มากขึ้นนะคะ แล้วก็ อยากจะขอความร่วมมือทั้งสื่อต่างๆในจังหวัดน่านนะคะ ได้ประชาสัมพันธ์ เรื่องนี้ให้ลงถึงประชาชนค่ะ มากๆขึ้นน้องๆมี
มันมันยังเปราะเหมือนเดิม <laughs> มันยัง
การ การบูดนะครับ
กรอบ ค่ะ
การบูด
ไม่มีอาหารกระป๋องกฎหมายเขาห้ามใช้ ถ้าเราเคยทดลองแล้วว่าเราต้ม แช่ฟรีซแต่ข้างในมันฝ่อมันไม่อร่อยเลยค่ะถึงผู้ประกอบการจะเอาไปไปปรุงทีหลังบอกนอกฤดูกาลแล้วเนี่ยมันก็ไม่อร่อยเพราะว่าข้างในที่นิ่มๆมันมันฝ่อไปเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างผมเป็นทหารว่างอย่างเงี้ยอย่างมะไฟจีนนี่เราเราจะทำยังไงให้มัน
อ่า
มีทั้งปีมะไฟจีนนะเมืองน่านนะ
มะ ค่ะมะไฟจีนเมืองน่านที่ติดตลาดก็คืออบแห้งเนาะ
วันที่สามถึงห้านี้อะค่ะ ซึ่ง คอนเซปต์ของเราก็จะเป็นอาหารอาหารที่จะเป็นโซนกำกิ่นน่านเนาะก็จะเป็นอาหารที่แบบว่าหาทานได้ในน่าน อย่างเช่นเมนูวัตถุดิบไก่มะแขวนหรือว่าก็จะมีในส่วนของเชฟที่มาร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นอาหารในเชิงของฟิวชั่นด้วยอะค่ะก็เดี๋ยวตัวงานนะคะจะก่อนช่วงที่จะยังอยู่ใน period ที่โปรโมทใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะให้ทางพิธีกรแล้วก็เดี๋ยวให้ใช่ประชาสัมพันธ์ด้วยกับอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ
จริงๆก่อนที่เราจะต่อยอดเป็นอย่างอื่นผมอาจจะมองเป็นสอง section นะครับ section